แลกคะแนนรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว กับบัตรเครดิต KTC โปรสุดพิเศษของนักช็อป เฉพาะห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ที่โซน Department Store มีของให้ช็อปเพียบ เรียกได้ว่ารวมเคาน์เตอร์แบรนด์มาครบ โดยเฉพาะแผนกความงาม สาวๆ อย่างเราบอกเลยว่า enjoy มาก เดินทั้งวันก็ยังไหว พนักงานเขาดูแลดีเวอร์ ช่วงนี้ใกล้วันครบรอบแล้ว แวะช็อปของขวัญที่แผนกนาฬิกาและจิวเวลรี่ไปฝากคุณแฟนด้วยดีกว่า แต่ถ้าไม่รู้จะช็อปอะไรจริงๆ แนะนำที่แผนกบ้านเลยค่ะ สินค้ามีทั้งของใช้ของตกแต่ง ซื้อไปรับรองว่าได้ใช้แน่ๆ แล้วเขายังมีสินค้าที่น่าสนใจอีกเพียบ โดนใจทุก lifestyle รีบมาช็อปกันนะ ลดเวอร์ แต่ลดจริง กับบัตรเครดิต KTC แลกคะแนนรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตครบตามกำหนด และใช้คะแนน KTC Forever เท่ายอดใช้จ่ายต่อเซลส์สลิปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด